สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาแพ็คหมูกันนะคะตะกี้ก็วันนี้ได้รับออเดอร์อีกแล้วนะคะ ปังทั้งวันนะคะ รับออเดอร์จากโรงพยาบาลสำโรงนะคะ โรงพยาบาลสำโรงแล้วก็ไปซื้อซิปล็อกมานะคะ ซิปล็อกเรามีหลายไซส์ตอนนี้เราจะแพ็กเกจโดยการใช้ซิปล็อกเพราะว่าสะดวกในการเก็บและเปิดทานนะคะ มันง่ายอะค่ะ ทานปุ๊บรูดปุ๊บอากาศก็จะไม่เข้า พออากาศไม่เข้าปุ๊บสินค้าของเราก็ยังกรอบเหมือนเดิมนะคะ ของแพบจะมีไซส์เล็ก 18 คูณ 26 นะคะ แล้วก็จะมีไซส์ 20 คูณ 30 นะคะ แล้วก็มีไซส์ 22 คูณ 29 ซึ่งแล้วแต่ลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการให้ทำ1โล 5 ถุง 1 โล 4 ถุง 1 โล 3 ถุงก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ แต่เราจะคิดในราคาตามกิโลนะคะ แล้วลูกค้าก็ไปบวกเอาเองค่ะว่าลูกค้าจะบวกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตรงนั้นเป็น ส่วนของลูกค้าที่ลูกค้าจะบวกเอง แต่สำหรับแพ็คแล้วก็มีหน้าที่แพ็คให้ลูกค้าตามออเดอร์นะคะ วันนี้เปิดกะละมังใหม่เลยเพื่อนๆเนี่ยกะละมังละ8กิโลนะคะกะละมังละ8กิโลกรอบๆนะคะยกดังแกรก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 ยังกรอบๆอยู่เลยค่ะ กรอบมากนะคะ แต่ที่นี่นะคะโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลสำโรงเขาจะแพ็คไซส์3ขีดค่ะเพื่อนๆไซส์3ขีดจะสวยมากเลยค่ะแพ็คแล้วมันเต็มถุงพอดีเวลาแพ็คสินค้านะคะ ให้ดูขนาดนะคะ ขนาดไซส์น้ำหนักให้มันพอดีกับถุง ถ้าเกิดเรา แพ็คแล้วมันหลวมอ่ะมันไม่พอดีอะค่ะมันหลวมขอกแขกมันก็จะดูเหมือนของเราน้อยนะคะ แต่ถ้าเราแพ็คแล้วให้มันพอดี พอดีมันก็จะดูเต็มถุงมันจะดูน่าซื้อแล้วมันดูแบบเหมือนมันเต็มถุงอะ <laughs> ฟังแล้วงงไหม <laughs> นะคะ อันนี้ไซส์20 30เดี๋ยวแพทจะแพ็คให้ดูนะคะ หลังทึบหน้าใสนะคะเพื่อนๆหลังทึบหน้าใสนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ สินค้าที่เราทอดนะคะ เราก็จะมาแพ็คเก็บในกะละมังนะคะ ไม่ให้โดนลมเลยหลังจากขึ้นจากกระทะแล้วเราจะสะเด็ดให้แห้งนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะสะเด็ดน้ำมันนะคะ ตอนที่เราจะใช้ตอนที่เราทอดเสร็จน้ำมันยังอยู่นะคะ แต่พอเราจะใช้ส่งให้ลูกค้าเราจะสะเด็ดน้ำมัน1คืนนะคะ1คืนเพื่อให้ไล่น้ำมันนะคะ เพื่อนๆกรอบมากเลยค่ะตักได้ดังแกรกแกรกเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ ของเราจะมีส่วนผสมของหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ จะหอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเต็มถุงค่ะสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะเกินค่ะ แม่ค้ามือหนักค่ะแถมทุกถุงค่ะ บางทีน้ำหนักได้แล้วแต่ถ้ามันไม่สวยแม่ค้าก็แถมนะคะไม่เป็นไรค่ะลูกค้าเราเองนะคะเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วค่ะเต็มถุงพอดีพอเราปิดซิปล็อกมันก็จะพอดีขอบตรงนี้พอดีเห็นไหมคะเพื่อนแต่ถ้าเราเอาถุงใหญ่เกินพอเราตักแล้วมันเหลือครึ่งถุงถึงน้ำหนักมันได้แต่มันก็ไม่สวยฉะนั้นเราต้องคำนวณออกมาว่าไซส์นี้ต้องใส่ขนาดนี้ไซส์นี้ใส่ขนาดนี้ขายราคาเท่าไหร่นะคะเราต้องแนะนำลูกค้าสำหรับแพทเองแพทจะแนะนำลูกค้าเพราะว่าลูกค้าบางท่านนะคะเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในการขายหมูฝอยอาจจะขายอย่างอื่นมาฉะนั้นตัวแพทเองด้วยประสบการณ์มากกว่า10ปีนะคะในการขายสินค้าและผลิตเองแพทยินดีที่จะแนะนำแล้วก็ให้ลูกค้าสามารถทำแบรนด์ของลูกค้าเองนะคะลูกค้าทำแบรนด์และสามารถขายได้เลยรับประกันก่อนที่ลูกค้าจะขายแนะนำให้มาชิมก่อนนะคะแพทไม่ได้เป็นคนเห็นแก่เงินนะแต่ <laughs> แพทต้องการให้ลูกค้ามั่นใจในตัวสินค้าของแพทก่อนเพราะว่าการที่เราจะซื้อขายกันเราต้องอยู่กันนานๆด้วยความมั่นใจนะคะต้องขอบคุณมากนะคะในไลน์นี้ฉะนั้นแพทขออนุญาตจบไลฟ์เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอแพ็คสินค้าส่งลูกค้าเพราะว่าลูกค้าไลน์มาเร่งบอกว่าร้านจะปิด5 โมงนะคะคุณแพทแพทก็เลยนี่ก็บ่าย 3แล้วค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาพบกันในไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ